เริ่มต้น เดี๋ยว home ก่อนนะครับ ปึ๊บ อันนี้ jog หรือ home
Home แล้วครับอาจารย์เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวกด home อีกทีหนึ่ง home reset ก่อน น่าจะ error
อ๋อผมเบิ้ลหรือเปล่า
ลองกด home
ครับ
home แล้ว
Home นะครับ
โอเค สั่ง step
Step ครับ
ฟืบ หยุด ครับ มีกราฟไหมนี่
เสร็จแล้วครับ ครับนะครับ
ขึ้นไหมกราฟ
อ๋อผม
เดี๋ยวเอาใหม่อีก step หนึ่ง อันนี้กราฟเดิมหรือกราฟใหม่เอากราฟใหม่กราฟใหม่
ครับเดิน
stop กราฟเราก่อน stop แล้วขอ run อีก step หนึ่งครั้ง เราจะได้ไปดูผลงานเราว่า
เอาละครับ step ครับ
step start กราฟหรือยัง
ได้แล้วครับ
โอเคครับสตาร์ทกราฟ เดี๋ยวขอดูกราฟแต่ละคนนะ โชว์
ผมไม่สวยแล้วครับ
เดี๋ยวเราดูผลงานของกราฟนะฮะ
เหมือนเดิมครับผมไม่ได้แก้เลยนะ
ใครจะออกใครเขาก็กราฟครับ เฮ้ยได้อยู่ กราฟสวยกราฟสวย พอได้พอได้ เดี๋ยวเราก็ปรับแต่งกราฟเนาะ มาพี่ขอดูกราฟหน่อยขอ step พี่หน่อย ได้กราฟเป็นไง
ครับ
เดี๋ยวเราเริ่ม step เดี๋ยวมัน error พี่
มัน error database
เอาโอเค error database นะเดี๋ยวเราลอง home ใหม่ตั้งแต่แรกนะ <coughs> home เนาะ
ไปข้อกราฟ
พอดกราฟนะครับ เดี๋ยวจะพอดกราฟเป็น step นะครับ step ที่หนึ่งมา หยุด3วิ ฟืบ 1 2 3 4 5 วิ กลับนะครับ ฟืบ ดูผลงานครับ กราฟสวยหรือเปล่าครับ โอเค ใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวเรา position <laughs> สีแดง position ใช่ไหมครับ สีแดง
สีแดงคือ position ครับ ตัวสีเหลืองคือ vertical
นี่ตรงนี้สวยนะเนี่ย โค้งมาเนี่ย <laughs> สีเหลืองเป็น velocity ทะแยงขึ้น ครับ โอเค ได้ เดี๋ยวเราจะไปลงโซเชียลครับ FC จะได้ดูเราเยอะครับ
วิ่งกับเขาไหมเนี่ย
นี่ครับเรามีของเบรกนะครับ อาหาร เอาขอดูหน่อยครับ เราเต็มที่ครับ อ่ะขอดู ได้กราฟหรือยังพี่เดี๋ยวขอกราฟหน่อย เรากราฟติดลบไม่เป็นไรครับ <coughs> นี่ชุด servo ก็ปรับ เดี๋ยว แค่นี้
โอ้ยคือ ยิ่งช้ายิ่งนั่นเนี่ยวะ
นี่กราฟ อันนี้เป็นกราฟ position วิ่งมาครับ หยุด Excel ขึ้นไปแล้วก็หยุด3วิ วีก็ไปที่180แล้วก็หยุด5วิ แล้วก็วิ่ง step มา
Slowly
อ่ะ stop ใหม่นะ
วิ่งช้านะ
พี่เปลี่ยน
เห็น Excel Diesel เหมือนปิด
step เปลี่ยน Home N06 จึ๊บ step 1 2 3 4 5รอดูกราฟ เฮ้ย เราแบบเร็วๆ กราฟเราจะอยู่ใน โซเชียลนี้อีกยาวนาน นี่ ปรับกราฟ อ่ะ ขอดูพี่ข้างหลัง ขอดูกราฟหน่อย นี่ <laughs> กราฟขึ้นแบบไหนเอ่ย นี่ได้ยังครับกราฟ
speed หน่อย ผมนึกว่าน้อยจะ เร็ว ครับ speed
อันนี้เริ่ม step ใช่ไหม step อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ฟืบ วิ่งกลับไป
นิดเดียว
กราฟนี่มัน วิ่งทางลบก็เหมือนกับหัวได้ครับได้ อันนี้ได้กราฟยัง
ยังครับพี่
เปลี่ยน step อีกทีนึง
เปลี่ยนความเร็ว เมื่อกี้นี้ใส่ ผม
เหลืออีกนิดเดียวพี่เพิ่ม speed อ่ะ งั้นพี่เอา Accel Diesel ออกเป็นศูนย์เลยพี่
อันไหนครับ
เอาอันเนี้ยเอาอันนี้เป็นศูนย์
นี่นะครับ อ๋อ
เปลี่ยนเป็นศูนย์เลยไม่ต้องใส่ ศูนย์เฉยๆก็ได้เปลี่ยนเป็นศูนย์ใช่ เพื่อจะให้มันเร็ว
นี่นะครับ
ใช่แต่ตรงนี้เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็น60ก็ได้ แล้วพี่เปลี่ยนเป็นศูนย์ มันจะได้ทันอันนี้เป็น60เพราะเดี๋ยวเราจะให้มันเป็นกราฟถ้าวิ่งขึ้นเลย เอาเหมือนกันไอ้บล็อกอื่นคือเราไม่ต้องใส่ Accel แต่ว่าอันนี้ประมาณ50-60อ่ะ นั่นแหละครับ ข้างล่างแบบเป็นศูนย์ลองดูก่อนเป็นศูนย์
เอง รันกราฟไหมครับ
เป็นศูนย์เป็นศูนย์ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นศูนย์ใช่ ให้มันวิ่งกลับแบบเร็วๆเลยเฮ้ยไม่ได้ speed เป็นศูนย์ไม่ได้พี่ speed ต้องกลับไปถูกแล้ว
อ๋อ 50ครับ
ตอนนี้เป็นศูนย์อ่ะลองดูเลย มันจะได้วิ่งเร็วมันจะได้กราฟจะได้จบ process โอเคลองโหลดลง <coughs> จิ๊บ
อืมทำไมอะไร
ขึ้นไหมครับ มัน alarm อะไรเดี๋ยวขอดูตัว troubleshooting ก่อน
ค้าง
มันค้างอยู่ข้างล่างตรงนี้หรือเปล่า นี่ใช่ Motion multi execute ดิ คือ multi แสดงว่าคำสั่งมัน on เบิ้ลครับ
อ๋อ
เราใช้คำสั่ง
แสดง
คือเหมือน timer มันอาจจะไป
timer ไม่ถูก reset เนี่ย
ใช่ timer อาจจะไม่ถูก reset เหมือนเรา on สองคำสั่งพร้อมกัน
อ๋อ
มันก็เลยเป็น multi execute
อ๋อได้แล้วครับ
โอเค เดี๋ยวขออีกรอบนึง
Reset
stop ก่อน stop ก่อน stop ปึ๊บ แล้วก็ start ใหม่
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวพอให้มัน ให้นี่มันเป็นขึ้นเส้นโอเค start ปึ๊บ หยุด อันนี้หยุด1วินะ ปึ๊บ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวปึ๊บ นี่ process กราฟ โอเค สวยนะครับ
อืม
ได้กราฟทุกคนแล้ว <laughs> ก็ปรับ คือถ้าเป็นงานจริงเราจะปรับ ให้มันเหมาะสมกับว่ามันจะเร็วหรือเปล่า Accel Decel กับ ไอ ความเร็วที่เราสัมพันธ์บางทีหน่วยเวลาอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆอาจจะไม่ได้ คือถ้าเป็นงานจริงอาจจะไม่ได้ใช้เวลามาเกี่ยวเนาะ อาจจะเป็น step ว่าถ้าทำ step นี้เสร็จอะ เราค่อยให้เคลื่อนที่ไป step อื่นนะครับ